อันเนี้ยลีเมอร์พี่ชามินก็ไม่เคยเห็นบ้านไหนเลี้ยงคือลีเมอร์เป็นสัตว์ที่ <laughs> เราสามารถมีครอบครองเลี้ยงได้
ได้ค่ะเนี่ยเพิ่งไปฝังอุ๊บเพิ่งไปฝังไมโครชิปมาเมื่อวาน
ฝั่งชิป
ชิปมาเมื่อวาน ชิปมาเมื่อวาน เขาแค่ตัวหนักเขาอะเพิ่งไปฝังไมโครชิปมาคือมันต้องขอใบค่ะแล้วก็ทางเขตมั้งเมื่อกี้เขาก็วิดีโอคอลขอดูที่อยู่ขอดูอาหารว่าแบบรบกวนเพื่อนบ้านหรือเปล่าเขาอยู่ยังไงบ้าง
เพราะว่าเป็นสัตว์ที่เสียงร้องดังเหมือนกัน
แต่เขาไม่ค่อยร้องนะเขาจะแบบ
เขาชอบมินจริงๆอ่ะ
เสียงเป็นอย่างเงี้ย เขาชอบผู้หญิงสวย
หรือเราเธอเห็นเราเป็นหนึ่งในเฟอร์นิเจอร์ <laughs> ดูสิเขามากระโดดเกาะแล้วเขาก็กระเด็นไป
ไม่ ไม่ เพิ่งรู้ว่าเขาชอบผู้หญิงสวยเหมือนกันนะนี่คนที่สองที่มา
จริงเหรอ
confirm ใช่เพราะเมื่อวานอ่ะคนที่มาส่งแมวเข้ามากับพี่ผู้ชายคนไม่ไปหาผู้ชายเลย
เออ หรออุ้ยแต่แบบคึกคึกจริงๆ
อยู่นะเดี๋ยวเอาขนมให้
เขามีเล็บ
พี่ชา
คือ
ไหมฮะ
มือเขาเหมือนคนค่ะคือ
นุ่มอะค่ะเหมือนคนเลยอะ
ใช่ กินอันนี้ไหม
เอออาหาร
คืออาหารใกล้เคียงกัน ไม่ได้กัดใช่ปะแค่ถีบใช่ปะ
ไม่ได้กัดแต่ขูดถีบคางเห็นปะ